สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาพบกับครูจอยกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ชีวิตพืช ในเรื่อง ประโยชน์ของพืชค่ะ นักเรียนคะ ครั้งที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้แล้วนะคะว่า พืชมีการเจริญเติบโตอย่างไร และมีปัจจัยอะไรบ้าง วันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่า พืชมีประโยชน์อย่างไร แก่มนุษย์และสัตว์บ้างค่ะ พืชมีมากมายทั่วไปเลยนะคะ แล้วแต่ละท้องถิ่นก็จะมีพืชต่างชนิดกัน และพืชแต่ละชนิดนี้ก็จะเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่แตกต่างกัน เช่น บางชนิดขึ้นอยู่บนบก ทั้งในป่า ทุ่งหญ้า หรือสถานที่ต่างๆ เช่น มะพร้าว มะม่วง ต้นกุหลาบ เป็นต้นค่ะ หรือบางชนิดก็ขึ้นในน้ำ อย่างเช่นอะไรคะ ผักกระเฉด ผักบุ้ง บัว จอก แหน เป็นต้นค่ะ บางชนิดเกาะบนต้นไม้อื่นๆ บางชนิดขึ้นในที่แห้งแล้ง และบางชนิดก็ขึ้นในที่ชุ่มชื้นค่ะนักเรียน เราจะเห็นได้ว่า พืชในท้องถิ่นของเรานั้นมีอยู่มากมาย และพืชแต่ละชนิดก็มีประโยชน์ต่างๆมากมายเช่นกัน วันนี้คุณครูเลยอยากให้นักเรียนสำรวจพืชในท้องถิ่นของนักเรียน ว่านักเรียนรู้จักพืชชนิดใดบ้าง และพืชดังกล่าวมีประโยชน์อย่างไรบ้าง เรามาเรียนรู้ประโยชน์ของพืชแต่ละชนิดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ด้วยการผ่านการทำกิจกรรมที่ 1 พืชในท้องถิ่นของเรา มาดูกันสิคะว่า พืชมีชนิดใดบ้าง และมีประโยชน์อย่างไร วิธีทำกิจกรรมนะคะ 1. ให้นักเรียนสำรวจประโยชน์พืช ในท้องถิ่นของนักเรียนที่นักเรียนสนใจ และ 2. ให้บอกประโยชน์ส่วนของพืชนั้นๆ ตามที่กำหนดมา มาดูสิคะว่าจะมีพืชอะไรมา และจะมีส่วนไหนบ้าง ที่จะสามารถนำมาทำเป็นประโยชน์ได้ เรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อันแรกเลยก็คือ มะม่วงค่ะ เราใช้ส่วนใดของพืช มาใช้ประโยชน์คะ ส่วนนั้นก็คือ ผลค่ะ และเราก็นำผล ของมะม่วงนั้นมาทำอะไรคะ มาใช้รับประทานนั่นเองค่ะ ต่อมา ขิง ส่วนของขิงที่เรานำมาใช้ประโยชน์นั้นก็คือ เหง้าค่ะ เหง้านั้นเรานำมาใช้ประโยชน์ทำอะไรคะ เรานำเหง้าของขิงนั้น มาทำอาหาร อย่างเช่น ผัดขิง นักเรียนเคยทานขิงไหมคะ ขิงนั้นจะมีรสชาติที่เผ็ดร้อน นักเรียนบางคนอาจจะไม่ชอบทานนะคะ เพราะรสชาติที่เผ็ดร้อนของขิงนั่นเองค่ะ ต่อมา สักหรือต้นสัก ส่วนของต้นสักหรือสักที่เรานำมาใช้ประโยชน์คือส่วนใดคะ ส่วนนั้นก็คือ ลำต้นค่ะ แต่ เราใช้ลำต้นทำอะไรคะ เราใช้ในการสร้างบ้านนั่นเองค่ะ อย่างเช่น เอามาทำเป็นเสาหรือฝาผนังบ้านนั่นเองค่ะ เรามาดูพืชชนิดต่อไปกันเลยนะคะ มะพร้าว ส่วนของพืชที่นำมาใช้ประโยชน์ก็คือ ผลนั่นเองค่ะ เรานำผล มารับประทานนะคะ เพราะว่าลูกมะพร้าวจะมีน้ำมะพร้าว และก็มีเนื้อมะพร้าว ที่อร่อยมากๆเลยค่ะนักเรียน ต่อมา เป็นฝ้ายค่ะ นักเรียนรู้จักฝ้ายไหมคะ ฝ้ายที่เรานำมาใช้ประโยชน์นะคะ ก็คือส่วนของเส้นใยฝ้ายนั่นเองค่ะ แล้วเรานำมาใช้ทำอะไรคะ ใช่แล้ว ใช้ทำ ผ้านี่เอง ต่อมา ผักบุ้งค่ะ คุณครูเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักผักบุ้งแน่เลย ส่วนของพืชที่เรานำมาใช้ประโยชน์คืออะไรคะ ส่วนนั้นคือลำต้นและใบค่ะ แล้วเรานำมาใช้ประโยชน์อย่างไรคะ ใช้ทำอาหารนั่นเองค่ะ อย่างเช่น ผักบุ้งไฟแดง หรือผักบุ้งจิ้มน้ำพริก ใช่ไหมคะนักเรียน เราก็จะเห็นได้ว่า พืชแต่ละชนิดมีส่วนประกอบที่เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ และมีประโยชน์มากมายด้วยนะคะ จึงสรุปได้ว่าเราสามารถนำส่วนประกอบของพืชในท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์ได้ ทั้งเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่ม และที่อยู่อาศัยค่ะ เรามาดูประโยชน์ของพืชกันนะคะว่ายังมีอะไรอีกที่ให้นักเรียนได้ศึกษาหรือได้เรียนรู้อีกนะคะ พืชเป็นสิ่งมีชีวิต เช่นเดียวกับมนุษย์และสัตว์นะคะ พืชนี้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลย และมนุษย์ได้มีการนำพืชมาเป็นปัจจัยสี่ ซึ่งปัจจัยสี่เป็นสิ่งจำเป็นและเป็นความต้องการที่มนุษย์ต้องใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันของมนุษย์ด้วยนะคะนักเรียน แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าปัจจัยสี่คืออะไร ปัจจัยสี่ก็คือ สิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ได้แก่ อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรคค่ะ เรามาดูปัจจัยแรกเลยนะคะก็คือ อาหารค่ะ พืชเนี่ยจำได้ไหมคะ พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้เอง โดยผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสง อาหารของพืชก็คืออะไรคะ แป้งนั่นเองค่ะ โดยพืชเป็นผู้ผลิต แล้วก็ทำให้คนและสัตว์เนี่ยกินพืชใช่ไหมคะ เพราะถ้าไม่มีพืช คนและสัตว์จะไปกินอะไรนะคะ เพราะคนและสัตว์ไม่สามารถผลิตอาหารได้เองค่ะ ดังนั้นจะต้องอาศัยพืชเป็นตัวเริ่มต้น แล้วหลังจากนั้นเราค่อยนำมันแปรรูปเป็นสิ่งต่างๆ เช่น พืช ผัก และผลไม้ค่ะ ต่อมาปัจจัยที่2ก็คือ เครื่องนุ่งห่มค่ะ เรานำเส้นใยบางชนิด จากฝ้าย ไหม ป่าน มากรอให้เป็นเส้นใยก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำเส้นใยนั้น มาทำอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ มาถักมาทอให้เป็นผืนผ้าผืนใหญ่ๆ และเมื่อเราได้เป็นผืนผ้าแล้ว เราก็จะนำมาตัดเย็บทำเป็นเสื้อผ้า เช่น เสื้อ กางเกง กระโปรง และนอกจากนั้นเรายังนำผ้าเหล่านี้มาทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม เช่น ผ้าพันคอ ผ้าห่ม ได้อีกด้วยค่ะนักเรียน ปัจจัยที่3นะคะ ที่อยู่อาศัย เรานำต้นไม้ คือส่วนของลำต้น กิ่งก้านสาขานะคะ มาเป็นวัสดุที่นำมาใช้ในการก่อสร้างที่อยู่อาศัยของมนุษย์นะคะ รวมทั้งสัตว์ด้วย อย่างเช่น เรานำมาทำเป็นเสา ฝาผนัง หรือนำไม้มาทำเป็นคอกสัตว์นั่นเองค่ะ ต่อมาปัจจัยที่4แล้วนะคะ ก็คือ ยารักษาโรคค่ะ พืชหลายชนิดมีสรรพคุณรักษาโรคต่างๆ จึงนำมาใช้เป็นประโยชน์ ใช้รักษาโรคได้นะคะ เราเรียกพืชพวกนี้ว่าสมุนไพรค่ะ สมุนไพรเนี่ยก็มีหลากหลายชนิดเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างสรรพคุณของพืชสมุนไพรบางชนิดกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันแรกเลยก็คือ ขิง กระชาย เมื่อเรารับประทานแล้วจะช่วยในการขับลม แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ ต่อมา ใบบัวบก ใบบัวบกก็จะมีลักษณะคล้ายกับใบบัว แต่มีขนาดเล็กกว่าใบบัวเยอะเลยนะคะ สรรพคุณของต้นใบบัวบกก็คือ ใช้เป็นยาแก้ช้ำใน แก้ร้อนใน กระหายน้ำ ต่อมา ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้นี้ส่วนใหญ่เราก็นำมาทำอะไรคะ ยำใช่ไหมคะ ใช้ในใส่ในต้มยำ เมื่อเรารับประทานตะไคร้เข้าไปแล้ว ตะไคร้จะช่วยในการขับลมในลำไส้ของเรานั่นเองค่ะ ต่อไป มะนาว มะนาวมีรสชาติเป็นอย่างไรคะ ใช่แล้ว มะนาวมีรสเปรี้ยวนั่นเอง มะนาวนี้เมื่อเรารับประทานเข้าไป จะช่วยในการขับเสมหะได้อย่างดีเลยนะคะ ต่อมาคือ ว่านหางจระเข้ค่ะ ว่านหางจระเข้ก็จะมีสรรพคุณนะคะ ในการเป็นยารักษาแผลไฟไหม้ หรือน้ำร้อนลวกค่ะ เราจะเห็นได้ว่า พืชนี้มนุษย์นำมาใช้เป็นปัจจัยสี่ คือมีส่วนที่มนุษย์จำเป็นต้องการในการดำรงชีวิต และยังมีประโยชน์อื่นๆ ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นอกจากเป็นที่อยู่อาศัย เป็นอาหาร ยารักษาโรค และทำเครื่องนุ่งห่ม พืชก็ยังมีประโยชน์อีกมากมายเลยนะคะ อย่างเช่น ประดับตกแต่งสถานที่ให้ความร่มรื่น บางชนิดใช้บูชาพระ อย่างเช่น ดอกบัว ดอกดาวเรือง ดอกกล้วยไม้ หรือทำปุ๋ย เฟอร์นิเจอร์ เป็นต้นค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับประโยชน์ของพืชกันแล้ว วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนทำด้วยนะคะ กิจกรรมวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนบอกชื่อพืชที่นักเรียนสนใจ พร้อมกับบอกประโยชน์ของพืชมา 5 ชนิด ตามใบงานที่ 3 เรื่องประโยชน์ของพืชเลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน แล้วอย่าลืมนำมาส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ